เอาหยอกกันทำไมนะเนี่ยมานี่ มานี่ มานี่ ดอลล่าค่ะ
โอ๊ย
อันนี้น้องยูโรนะครับ
ชอบกินขี้ตัวเองนะคะ <laughs> สวัสดีครับผมชื่อมานี่ครับผมน่ะ <laughs>
โอเคครับทุกคนก็สวัสดีทุกคนยามเช้าด้วยนะครับก็วันนี้นะฮะเดี๋ยวเรามีนัดอาบน้ำให้น้องหมานะฮะแก๊ง3แสบของเราที่บ้านนะครับเป็นน้องปอมนะครับทุกคนก็ อาบน้ำซักขน <laughs> เป่าแห้งนะทุกคนโอ้โห เป่าแห้งกว่าจะแห้งอีกนะโอ้ ผมเหนื่อยไม่รอแล้วทุกคนปกติผมส่งร้านอาบนะแต่ว่าวันนี้นะฮะว่างนะครับไม่มีอะไรทำก็ขออาบน้ำให้เขาก็แล้วกันนะครับทุกคนโอเค เดี๋ยวไปเจอกันข้างล่างเลยนะเพราะว่าน้องเขารออยู่ด้านล่างแล้วทุกคนไปครับทุกคนเดี๋ยวผม ก็ตอนนี้นะพร้อมแล้วนะครับที่จะอาบน้ำให้น้องหมานะฮะแนะนำตัวหน่อยลูกชื่ออะไรคะชื่อดอลล่าค่ะ
โอ๊ย
อันนี้น้องยูโรนะครับ
สวัสดีครับผมชื่อมานี่ครับผม
ทั้ง3ตัวนะครับอายุ3ขวบแล้วนะทุกคนดอลล่าดอลล่า อันนี้ยูโรค่ะ
อันนี้มาจากหาดใหญ่เลยนะคะ ยูโร ยูโร ยูโรตัวนี้ชอบกินขี้ตัวเองนะคะ <laughs> ชอบกินขี้แล้วก็อ้วกนะคะทุกคนไม่รู้เป็นไรนะหมาชอบกินขี้นะครับ
อันนี้ต้องบอกก่อนนะครับอันนี้เป็นตัวเมียทั้ง2ตัวแล้วก็ทำหมันแล้วนะฮะทุกคนเพราะว่าเขาท้องไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะเวลาท้องแล้วก็แบบลูกจะมีปัญหาน้องเขาไม่สมบูรณ์เท่าไหร่อะไรเงี้ยเขาก็เลยแบบทำหมันเลยนะทุกคน2ตัวนี้นะครับโอเคทุกคนพร้อมแล้วก็มาอาบน้ำพร้อมกันครับทุกคนมาเนี่ยใครก่อนมา มีใครก่อนไหมคะ มานี่ก่อนมามานี่มานี่มา เอามานี่ก่อนมานี่ก่อน
มันนี่กลัวน้ำ
เอาหยอกกันทำไมนะเนี่ยมานี่ มานี่ มานี่ เอาไม่เป็นไรเอาดอลล่าก่อนก็ได้มาดอลล่ามา ดอลล่ามาอาบน้ำก่อนตัวนี้จะนิ่งหน่อยนะทุกคนเวลาอาบน้ำให้เขานะทุกคนอันนี้น้องดอลล่านะคะอายุ3ขวบแล้วค่ะโอ้ยน่ารักจุงเบยอะไรมาหยอกเขาเมื่อกี้ <laughs> หยอกเขาแล้วก็วิ่งไปนู่นดอลล่ามองกล้องหน่อยลูกมองกล้องหน่อยนะ
จ๊ะเอ๋สวัสดีค่ะหนูชื่อดอลล่าค่ะ
อันนี้ก็จะเป็นแชมพูสมุนไพรนะครับผมกำจัดเชื้อราบนผิวสุนัขกำจัดกลิ่นสาบกำจัดเห็บหมัดนะครับทุกคนนะ นี่ถูถูขัดขัดดอลล่าในตัวใหญ่นะทุกคนกินเยอะแล้วก็อ้วนคนเดียวอะไรอย่างเงี้ยไม่แบ่งคนอื่นกินอะไรนะครับเฮ้ยอย่าเพิ่งสะบัดสิลูก
อันนี้ ขนหางนะหางเราต้องทำอย่างนี้เลยทุกคนถึงจะสะอาดนะบางทีขี้มันติดนะทุกคน เดี๋ยวเราค่อยตัดขนก้นนะฮะขนดากตอนสุดท้ายแล้วทุกคนเดี๋ยวขี้ติดดากเอานะฮะ ขี้ติดดากนี่เหม็นมากนะทุกคน นี่ถูจักรแล้หน่อยจักรแล้เหม็นแน่ได้ทาโคโลนบ้างนะเนี่ยเราเนี่ยฮะผมบอกไว้ก่อนนะว่า เวลาเป่าขนเสร็จมันนี่ชอบมาเฟียดอลล่านะทุกคนเพราะว่าอะไรดอลล่าต้องหอมไงหน้าหอมหน้าใช้หน้า หน้า <laughs> โอเคขอล้างน้ำก่อนนะฮะสักน้ำหนึ่งนะทุกคน ใส่แชมพู2 ครั้งนะ คล้องท้องอีกสักทีลูกท้องอีกสักที คือหลังจากที่อาบน้ำเสร็จนะทุกคนก็ เราต้องปล่อยให้น้องอ่ะวิ่งเล่นเพื่อที่จะสะบัดน้ำออกก่อนถึงจะเป่าแห้งนะทุกคนนะ เดี๋ยวผมขออนุญาตขังเขาไว้ในบ้านก่อนก็แล้วกันเดี๋ยวเขาไปเปื้อนนะทุกคน เดี๋ยวเอาไว้ในบ้านก่อนนะครับ อ่ะโอเคไปต่อไปเป็นคิวมันนี่นะครับผมน้องมันนี่นะฮะมันนี่ก็จะหัวหยองเหมือนผมหน่อยนะทุกคน <laughs> ดูขนของเขาฮะทุกคน โอ้โหแบบฟูมากอ่ะแบบเหมือนสิงโตอ่ะทุกคน มันนี่มาจากไหนครับมาจากตลาดเซฟวันครับผม ลงแชมพูกันนะฮะทุกคนโอ้โหขนหนามากเลยทุกคน เราไปทำอะไรมาเนี่ยทำไมขนหนาจังเลยลูกทุกคนดูดอลล่าดิ สบายเลยนะฮะอาบน้ำเสร็จแล้วนะครับ3 ตัวไม่รู้จะเสร็จตอนไหนครับทุกคน <laughs> โอเคมาอีกรอบทุกคน อะไรคะยูโรอะไรคะลูกโอ้ยเดี๋ยวถึงคิวลูกนะคะใจเย็นๆจ้าใจเย็นๆจ้า อ่ะพอแล้ว โอเคไปมานี่ไป ไปครับทุกคนสะบัดขนไปนะฮะยูโรมานี่มา ยูโรมานี่เลยมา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 เอาจะเป็นอะไรเนี่ยฮะเป็นอะไรเนี่ยมามายูโรมาถึงคิวตัวเองแล้วลูกมา มามาเนี่ยเนี่ยยูโรมา มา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 ไปไหนนะ เอาลื่นลื่น มามามาจะไปไหนมามา ยูโร ยูโรมานี่เร็วยูโรมานี่เร็วมาเร็ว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  มามานี่ มา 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 มาเร็ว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 มาเก๋ยืนน่ะมันกลัวแล้วน่ะเร็ว มานี่มา มานี่มามามา โอ้ยมานี่มามานี่มา โอ้ จะกลัวอะไรมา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 ขึ้นมาตักมาโอ้อย่างนี้ถึงจะมาทุกคนต้องนั่งขัดสมาธินะทุกคนถึงจะมานะยูโรน่ารักจังเลย เหรอ กว่าจะเอาได้น่ารักแต่ว่าขนเขาสวยนะทุกคนเป็นขนเขาเรียกว่าสีปาร์ตี้นะทุกคนสีขาวสีดำสีน้ำตาลโอ้โหครบเลยทุกคนถ้าใครสนใจนะฮะน้องปอมสวยๆน่ารักน่ารัก ติดต่อเข้าไปได้ที่นี่เลยนะฮะทุกคนพี่กบครับทุกคนอยู่ที่หาดใหญ่นะฮะ ยูโรครับผมโอ้โหขนสวยมากเลยตัวนี้ หนูชื่อยูโรค่ะหนูมาจากหาดใหญ่นะคะล้างก่อนน้ำแรกทุกคน โอเคลงแชมพูอีกสักครั้งหนึ่ง เป็นไงสดชื่นไหมลูกอะไรติดเนี่ยอะไรติดเนี่ยออกดิ อะไรติดเนี่ย ขี้ตาโอ้ยทำไมไม่ แค่ขี้ตากันหน่อยลูกฮะยูโรเขาจะไม่ชอบแบบว่ายืนอย่างนี้แบบว่าจนหงายนะทุกคนเขาแบบ แล้วนอนหงายไม่ค่อยเป็นด้วยนะนอกจากจะกินอิ่มๆถึงจะนอนหงายนะ <laughs> ก็ใครที่เข้ามาติดตามช่อง Adpetch ใหม่นะฮะทุกคนก็ฝากให้กำลังใจฝากกดไลค์กดติดตามกด Subscribe กดกระดิ่งไว้ด้วยนะครับทุกคนเผื่อมีคลิปใหม่ๆจะได้ไม่พลาดกันนะฮะแล้วก็ฝากติดตามช่องแฟนเพจ Adpetch ด้วยนะครับ Adpetch ภาษาไทยตามด้วย Adpetch ภาษาอังกฤษนะครับทุกคนเวลานั่งขัดสมาธิอ่ะจะมีแบบแต่ตัวแบบมา รอบล้อม มีคนแบบ
ล้อมรอบ
ล้อมรอบ เรียบร้อยครับทุกคน ต่อไปเดี๋ยวเราไปเป่าขนกันนะครับทุกคนว่า ตัวไหนจะเอายากมา ผมแนะนำทุกคนนะฮะถ้าเป่าขนน้องหมานะให้มีมุ้งอย่างนี้นะครับเพื่อที่จะเป่าแล้วก็แบบขนจะไม่กระจายไปทั่วบ้านนะทุกคนนะ มานี่อย่ามากวน โอเคครับทุกคนมานี่อย่าเพิ่งกวนเขาทีละตัวสิเอา ชอบ โอเคเดี๋ยวเอาหวีอยู่นะหวีไม่มีทุกคนตายแล้วหวีไม่มีตายแล้วจะสางขนยังไงเนี่ยเลขาผมนี้ไม่ดีเลยทุกคนโอ้โหเดี๋ยวไล่ออกจากงานนะเดี๋ยวไม่ให้เป็นตากล้องนะ <laughs> แล้วน้ำหอมมีไหมน้ำหอม ไม่มี หมดแล้วก็เป่าขนแห้งแล้วก็พอนะทุกคน โอเคเสร็จแล้วตัวแรกครับทุกคนเดี๋ยวไปเอาตัวที่สองมามานี่มานี่มา ต่อไปมานี่นะทุกคนเอามานี่ก่อนมานี่ก่อนมานี่ก่อน มานี่ขี้กลัวแล้วทุกคนเวลาเจอเสียงดังๆอะไรอย่างเงี้ยเขาจะชอบขี้กลัวมากเลยโอเคตัวสุดท้ายครับทุกคนมา ไม่ต้องกลัวลูกไม่ต้องกลัวไม่ต้องกลัว เฮ้ยอยู่นิ่งนะอยู่นิ่งนะ ไม่ดิ้นเลยทุกคนไม่ดิ้นเลยอ่ะ สวยงามสวยงามมากทุกคน โอเคเขาจะสั่นๆหน่อยทุกคนเพราะว่าเขากลัวทุกคนเสียงดังนะตัวใดนะฮะโอเคครับทุกคนก็ตอนนี้3ตัวนะฮะอาบน้ำเสร็จเรียบร้อยแล้วมาเนี่ยเด็กๆมาอันนี้ชื่อดอลลาร์นะครับผมมาอันนี้ยูโรค่ะมานี่มานี่นะต่อไปผมจะทำบ้านให้เขานะฮะทุกคนตอนนี้เขามีบ้านแล้วใช่ไหมหลังนี้นะ ผมจะทำเป็นบ้านแคปซูลให้เขานะครับซึ่งน่าจะสวยงามมากนะฮะเดี๋ยวรอก่อนว่าจะติดแอร์หรือว่าจะใช้พัดลมดูดอากาศนะครับเพราะว่าทำยังไงก็ได้ให้ลมถ่ายเทนะฮะก็โอเคเดี๋ยวผมขึ้นรูปให้ดูว่าบ้านแคปซูลเป็นยังไงนี่เลยนะทุกคนนี่เลยสวยไหมล่ะ โอเคครับทุกคนก็ฝากติดตาม Adpetch ด้วยนะครับ Adpetch Channel นะฮะผมจะทำคลิปอะไรจะกินเที่ยวที่ไหนก็ฝากกดไลค์กด Subscribe ด้วยนะครับเอาเป็นว่าวันนี้อาบน้ำให้3ตัวแสบเสร็จเรียบร้อยนะ ภารกิจวันนี้นะทุกคนก็ฝากติดตามด้วยนะคะบ๊ายบายกล้องก่อนลูกมาอ่ะขึ้นมาขึ้นมาบ๊ายบาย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 
เมื่อกี้นะฮะอาบน้ำให้น้องหมาเสร็จแล้วนะครับ ก็ เดี๋ยวมาอาบน้ำให้คนกันต่อนะครับ ว่าจะยากเหมือนน้องหมาไหมครับทุกคน